มีภาพที่จังหวัดชลบุรีค่ะ วงจรปิดจับภาพเอาไว้ตอนที่พายุ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ พัดเข้าที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ จริงๆเป็นชุมชนบ้านเซิดหมู่ 7 ตำบลบ้านเซิดอำเภอพนัสนิคม หลังคาหายไปเลยเนี่ย6 หลัง และลานจอดรถที่มีรถจอดอยู่ได้รับความเสียหายนะคะนั่นนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะหลังคา กระเบื้องเนี่ยหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ
หลังคาบ้านทุกคนไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย ตรงนี้5 หลังค่ะ
คือโดนหมดทุกหลังเลย
ใช่ เกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่เจออะไรที่แบบนี้ไงเราเองเราก็กลัวมากมันลงมาขนาดนี้เราเห็นว่าอุ๊ยอะไรมาหล่นหน้าบ้านแบบหลังคาไม่เคยเห็น
เริ่มเป็น สังกะสีอ่ะมันน่ากลัวเนี่ยถ้าเกิดโดนเข้าไปก็ตาย
แม่ตกใจยืนสั่นร้องไห้อยู่คนเดียวคือว่าแกอยู่ในบ้านคนเดียวไอ้เราก็ข้ามมาไม่ได้ด้วยความที่ว่ามันสังกะสีมันอยู่กลางหมู่บ้านวิ่งข้ามมาไม่ได้ไง
สั่น ตอนนี้ยังสั่น จะ ออกไปข้างหลังไอ้เก๋ตวาดไม่งั้นเก๋ไม่ตวาดแม่ก็โดนคอพอดี
ส่วนที่เพชรบูรณ์เป็นน้ำป่าหลากครับคุณผู้ชมบ้านเรือนกว่า50หลังเลยนะฮะอยู่ในชุมชนบ้านวังเหวครับในอำเภอหนองไผ่ปรากฏว่าน้ำเนี่ยมาแป๊บเดียวสูงถึงเข่าเลยบางจุดถึงเอวเลยครับข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจมน้ำเสียหายนี่ฮะ ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันนะครับ บางจุดเนี่ยเห็นว่าเป็นพื้นที่สวนไร่นาด้วย แล้วก็มีภาพมาจากฝั่งของเมียนมาเมียนมาก็หนักครับรัฐฉานเหนือนะฮะ อันนี้เป็นดินโคลนถล่มแล้วปิดทับเส้นทาง แล้วก็มีน้ำป่าไหลบ่าลงมาอีก คุณผู้ชมจะเห็นจากภาพเนี่ยรถบรรทุกสินค้าแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวนับร้อยคันเลยนะฮะ เห็นว่าติดอยู่ในกระจายไปตามทางบนไหล่เขาบนภูเขาสูงครับ ผู้ขับขี่ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์พยายามจะฝ่าที่เป็นน้ำโคลนออกมา บางส่วนฝ่ามาได้บางส่วนนี่เห็นไหมฮะ ไหลไปตามโคลนเลย นี่ฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่รัฐฉานเหนือนะครับทางฝั่งของประเทศเมียนมาช่วงนี้ก็มีอิทธิพลของพายุด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะวันนี้ชุ่มฉ่ำกันต่อนะคะคุณผู้ชมเห็นโคราชเมื่อวันก่อนเนี่ยบอกน้ำท่วมแม้กระทั่งจวนผู้ว่าพี่ไก่ จุดไหนเป็นอย่างไรคุณผู้ชมจะแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามาผ่านทาง SMS ของเราก็ได้นะคะ
ครับ
เรื่องสภาพอากาศยังคงเป็นเรื่องใหญ่นะช่วงนี้